สิริวัณวรี องค์เจ้าฟ้า ประชาชาติ แพรวพิลาศ อาภรณ์พันธ์ สรรงานศิลป์ เกียรติกีฬา ก้องสยาม นามระบิน ไทยทุกถิ่น เทิดพระองค์ ทรงพระเจริญ ควรมิควรและแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง บริษัทอสมทจำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐสิงคโปร์
วันที่ 7 มกราคม 2567 เวลา 19:55 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 409 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการถึงท่าอากาศยานชางงีสาธารณรัฐสิงคโปร์นายฮุยเชียลอยอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก 2 กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นายสตีเฟนเชอร์ยังรองอธิบดีกรมพิธีการทูตและหัวหน้าฝ่ายรับรองเจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์นางชลธีจันทรัชกูลอุปทูตรักษาราชการชั่วคราวสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือฝ่ายทหารบกฝ่ายทหารอากาศซึ่งรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์จัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2567 วันนี้เวลา 19:53 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 8 มกราคม 2567 รายการ Royal Concert Johannes Moser Play the Dvorak Cello Concerto มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติบรรเลงโดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra นำเสนอสองบทเพลงที่มีชื่อเสียงของสองคีตกวี อันโตนิน ตโวชาร์กและปิออส อิลิช ไชคอฟสกี้ ไฮไลท์ของการแสดงเริ่มด้วยเพลงเดี่ยวเชลโลกับวงออเคสตราโดยโยฮันเนส โมเซอร์นักเชลโลชื่อดังชาวเยอรมันแคนาเดียนบรรเลงบทเพลง Cello Concerto in B Minor Opus 104 ผลงานประพันธ์ของอันโตนิน ตโวชาร์ก และปิดท้ายด้วยบทเพลง Symphony No. 1 in G Minor Opus 13 มีชื่อว่า Winter Daydreams บทประพันธ์ที่มีชื่อเสียงของปีออส อิลิช ไชคอฟสกี้และอำนวยเพลงโดยคิมชอนอุก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ตั้งแต่ปี 2561 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงส่งเสริมและสนับสนุนพร้อมพระราชทานข้อเสนอและพระวินิจฉัยในการพัฒนาวง Royal Bangkok Symphony Orchestra อย่างต่อเนื่องส่งผลให้ประชาคมดนตรีคลาสสิกตะวันตกของชาติธำรงคุณสมบัติวงดุริยางค์ชั้นนำในระดับสากลจนได้รับการชื่นชมทั้งในและต่างประเทศ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2567
วันนี้เวลา 11:01 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณเรือนองุ่นพระตำหนักไม้วังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2567 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงนำพระปรีชาสามารถและพระประสบการณ์จากการทรงศึกษามาใช้ในการปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ชาวไทยอาทิด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตทรงฟื้นฟูและอนุรักษ์ผ้าไทยพระราชทานลายผ้าแก่ช่างทอผ้ากว่า10แบบและทรงต่อยอดแนวคิดการพัฒนาลวดลายผ้านำไปออกแบบเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับยุคสมัยเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ ด้านการศึกษาทรงส่งเสริมและสนับสนุนให้นิสิตนักศึกษาที่เรียนดีและขาดแคลนทุนทรัพย์หรือผู้ที่มีทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานหรือนวัตกรรมอันจะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนสังคมและประเทศชาติให้มีโอกาสศึกษาจนสำเร็จระดับปริญญาตรีพระราชทานทุนการศึกษาปีละ 5 ทุนแก่นิสิตนักศึกษาชั้นปีที่ 2 ด้านศิลปะทุกแขนงมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 และในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แบรนด์สิริวัณณวรีทรงออกแบบ Balancing Bra สำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมภายใต้โครงการ Princess Collections โดยมูลนิธิกาญจนบารมีซึ่งแบรนด์สิริวัณณวรีร่วมกับวาโก้จัดทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ด้วยเครื่องแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสทั่วประเทศของมูลนิธิและสถาบันมะเร็งแห่งชาติ เวลา 12:10 น.เสด็จลงหน้าพระตำหนักไม้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการระดับสูงจากกรมปศุสัตว์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมทั้งกรมประมงเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายพันธุ์สัตว์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติในการนี้ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่พระราชทานเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ กรมปศุสัตว์จะนำไปช่วยเหลือแก่นางชมัยพัฒน์การฟุ้งเกษตรกรตำบลสะอาดชัยศรีอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเลี้ยงและใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ทรงปล่อยนกเขาชวา38ตัวและทรงปล่อยปลาหมอปลาไหลเต่าอย่างละ38ตัวและหอยขม โอกาสนี้ทรงประพรมน้ำพระพุทธมนต์ในตู้ปลาซึ่งกรมประมงจัดถวายพันธุ์ปลาน้ำจืด9ชนิดรวม 490,000 ตัวโดยจะเชิญไปปล่อยณท่าวาสุกรีและในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป จากนั้นเสด็จขึ้นห้องพิธีเรือนองุ่นพระตำหนักไม้ทรงประเคนจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมถวายประธานสงฆ์และสมเด็จพระราชาคณะนอกนั้นโปรดให้ข้าราชบริพารผู้ใหญ่และบุคคลที่ทรงคุ้นเคยประเคนทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยและหน้าพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระโกศพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นเสด็จออกณพระตำหนักใหญ่ทรงรับจากกันดอกไม้พระราชทานซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญมาถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติและเสด็จลงณบริเวณหน้าพระตำหนักใหญ่พระราชทานพระวโรกาสให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายจากกันดอกไม้เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ
ต้องทานนะ
เวลา 14:45 น.เสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลและถวายสิ่งของเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติดังนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีพร้อมคู่สมรสและคณะองคมนตรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะรัฐมนตรี นางอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลฎีกาพร้อมคณะสำนักงานประธานศาลฎีกา พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคณะกรุงเทพมหานครคณะบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัดคณะบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดคณะบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนและนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและผู้บริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยพร้อมคู่สมรส
วันนี้พี่ออฟถือกระเป๋าอะไร
ต่อจากนั้นเสด็จลงณพระตำหนักไม้ไปพับพลาพิธีทรงเททองหล่อพระพุทธรูปประจำวันประสูติปางสมาธิซึ่งโปรดให้จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ3รอบ 8 มกราคม 2566 จัดสร้างเนื้อโลหะลงรักปิดทอง หน้าตัก 36 นิ้วจำนวน 5 องค์ เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานในพระอุโบสถ หรือศาลาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเชียงใหม่ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราช วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนครพนม วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารนครปฐม และวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้ยังจัดสร้างเนื้อสำริดหน้าตัก 9 นิ้วจำนวน 6 องค์ เพื่อประดิษฐานสถานที่ต่างๆ อาทิหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ กองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ 642 จังหวัดชลบุรี บริษัทไอริส 2005 จำกัด และกองงานในพระองค์ รวมทั้งจัดสร้างพระพุทธรูปบูชาปางสมาธิเนื้อสำริดหน้าตัก 5 นิ้ว และเนื้อทองคำขนาดหน้าตัก 1 เซนติเมตรสำหรับประจำพระองค์